สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่รายการ GGNS Review Game นะ ก็เปิดรายการซะเร็วใช่ก็วันนี้อยู่กับเกม .A นะฮะ ก็ วันนี้ก็ผมก็ถ่ายมาเพื่อ ผมฝึกเล่นนะฮะ ก็เลยแบบ ลองรีวิวดูนะ .A นะฮะ ก็ผลจะเป็นยังไงนะ กับบอท Easy นะครับ ก็คือผมฝึกเล่นนะครับ ก็ยังแบบไม่เก่งมากนะครับ งั้นไปดูกันเลยไป Let's start game Game start in 5 4 3 2 1 0 go โอเคนะก็ตอนนี้อยู่กับ map AI นะฮะก็เวอร์ชัน 6.72f นะฮะ ก็คือเป็น AI นะครับ ก็คือบอทนั่นเอง นะครับ ถ้าเป็นบอทแบบไม่มีบอทก็น่าจะเวอร์ชันอะไรไม่รู้นะ น่าจะมากกว่านี้ก็อย่างแรกก็เป็น AP นะ เพื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับทีนี้ผมจะเลือกตัว ตัวนี้ฮะ นี่ฮะ ไว้นะฮะไว้โอเค น่าใส่ IG นะฮะ เลือกไว้ครับ อย่างแรกเลือกไว้มาฮะโอเคนะ แต่อนุไม่นี่เล่นตาม ผมอยากออกก็ออกอะไรนะ ก็คือ ป่านนี้โอเคนะครับ ก็ ได้ยินเสียงกุกกักคือผมไม่นี่นะฮะเดี๋ยวไม่ไหนดีวะโอเค โอเค ตอนนี้ก็อยู่ตรง ที่ไว้ไม่หาย ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคนะ ตอนนี้ โอ้ ผิด โอเค ตรงนี้โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเลือกเดซี่นะเดซี่โอเค งั้นเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะ เราออกตาม step เราก็คือ นี่ครับ ตึบตึบนะฮะ แล้วก็ตึบ
Welcome to our village.
นี่ครับออกของเท้านี้ก่อน โอเค นี่ก็คือ step ผม ทีนี้ต่อไปผมก็จะออก
Greetings, my lord.
เนี่ย แล้วก็ออก เนี่ยอันแรกๆโอเคหลอกอันนี้นะ ก็เป็นนี้นะ มันจะเหลือนิดนึงใช่ไหม เราก็จะเอาของพวกนี้สองอย่าง โอเค มันจะหมด งั้นเราก็ซื้อต้นไม้มาหนึ่งต้นเอาแล้วอีกมันรอไป โอเค ตอนนี้เราก็ มุ่งตรงนะฮะ ไปที่ นะ โอเคนะครับ เรามารอนี่ก่อนเนี่ยโอเค ตอนนี้เราก็รอคลิปนะ ประมาณ11หรือ10อะไรเงี้ย เรามารอกันนะ เราวิ่งวนนะ เนี่ยไม่มีอะไรครับ วนไปเอ้าวนอ้าววนไปเอ้าวนมา โอเค เนี่ยผมน่าจะเล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย ผม โอเคนะตอนนี้ก็ นี่สคริปต์มันสคริปต์ คลิปก็ออกมาแล้วนะก็อีกคลิป มาแล้วครับแล้วก็เอาคลิปไปก่อนนะคลิปไปก่อนปุ๊บแล้วก็ ตัวเลยด้วยกันเนี่ยไว้มาแล้วฮะ เนี่ยครับ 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 ดอกโหดอะโหดนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเล่นโดยตรง นะครับตอนนี้เราก็ลุยแม่งเลยลุยแม่งนะฮะโอเค อุ้ย นะฮะตอนนี้ก็เกิดการต่อสู้ขึ้นนะฮะ ก็แบบ มันอ่อนนะฮะอ่อนอ่อนอ่อน โอ้โอ้โอ้ โอเคตอนนี้มันอยู่เล่นเหมือนระยะไกลนะเราเล่นระยะสั้น ได้เปรียบกว่านะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เนี่ยหมายว่ามันเล่นระยะไกลมันจะ ได้เปรียบมากกว่านะครับ เนี่ยเราก็เล่นแม่งนี่เลยฮะแล้วก็วิ่งกลับครับวิ่งวิ่งวิ่งกลับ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  โอเคตอนนี้เราก็ปล่อยให้มันไปก่อน นี่เราก็มาที่ ป้อมนะ ป้อมซื้อหาดี ซื้ออันนี้ก่อนหนึ่งชุด โอเคนะแล้วก็ ซื้ออันนี้ไม่พอแล้วก็ซื้ออันนี้โอเค นี่เราวิ่งมาใช่ไหม เราก็อย่างนี้เลย นี่ฮะ เหมือนออกจะออกรอบให้โลของมันเลย เห็นไหมครับ มันออกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด โอเคนะตอนนี้เรา เซลใบวาร์ปก็ได้ วาร์ปนะฮะวาร์ปตรงนี้ นะเราก็จะมาพอนี้โอเค โหดนะฮะ มันมิดนะฮะ เราหลุดส่วนนะ วิ่งฮะวิ่งมันวิ่ง ใช่ไหมมันกลากมาก มันจะวิ่งทำไมก็ไม่รู้นะครับมันตีเราเราก็วิ่งนะ ครับ ก็คือการเล่น .A นั้นมัน ก็ยากพอสมควรนะ ก็อยากรู้ทำไมเขาตีทำไมต้องตี monster ตัวเองนะสาเหตุนะฮะต้องลานะฮะไม่ให้อีกคนฝ่ายนะ นี่ครับ ตูนะฮะเราเหมือนเราจะโดน first blood นะ เอ้เราจะโดน first blood ด้วยไม่ใช่นะฮะมันนิ่งนี่ก่อนอุ้ย โอเค โอเควิ่งกัน ตอนนี้เราก็มากินต้นไม้เพื่อเพิ่มเลือดนะฮะ โอเคเราก็รอนะฮะ อันนี้มันว่ามันจะกลับไปที่ เรียกว่าอะไรอะ ป้อมมันนะฮะ คือว่า มันเร็วมาก โอ้ยโอเคตอนนี้เรา ไม่ไหวนะไม่ไหว เล่นซื้อยามาเงี้ยฮะ โอเคนะเราไม่ไหวจริงๆนะฮะกับสถานการณ์นี้ โอเคเรากลับ โอเค ตอนนี้เราสู้อะไรไม่ได้เลย โอเคนะมันตอนนี้มันอยู่เวลอะไรวะ โอเค จะดูเวลมันเวล5นะฮะกับของแบบ ล้นหลามเกินนะฮะโอเคนะ ตอนนี้เราก็ต้องเสียอันนี้นะครับ ไม่ขอไม่ขอ งั้นเราไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ เพื่อเราไปเก็บตังค์นะครับเก็บตังค์ไปเลยครับไป เอ้ยตอนนี้บอกแล้วผมเพิ่งเล่นนะฮะมันก็เลยอ่อนๆไงไม่รู้นะครับ แล้วตอนนี้เราไปขอลาด้านก่อนนะครับ ตอนนี้ป้อมก็ป้อมอะไรก็ไม่รู้นะก็เล่นมากันนะตอนนี้ผม คือไม่รู้จะชนะมันได้หรือเปล่านะครับมา คือผมก็เพิ่งเล่นอยู่นะครับ โอเคตอนนี้ป้อมก็โดนตีไปเรื่อยนะเราก็มาอีกด้านหนึ่งนะ เรามาลอยอีกด้านหนึ่งนะฮะ เนี่ยโอ้ย นี่ครับต้องรีบลอยนะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็วิ่งนะฮะ เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไป นี่ครับเราก็จะมาอย่างเงี้ย นี่ครับมาแล้วครับมาโอเค นี่ครับ มันเราจะบุกนะฮะ มาดูครับ ปุ๊บ โอเค ส่วนนั้นโอเค โอเคไปต่อ ให้มันไปก่อน โอเคนี่ครับดันป้อมนะนี่คือการดันป้อม แล้วเราวิ่งออกมานะครับ โอเค ไม่รู้มันเวลอะไรแล้วนะมาดูกัน เวล6แล้วเราก็ไม่ยอมครับไม่ยอม ไม่ยอมอะเราอย่าไปยอมมันนะ เราเวลมันเวล5เอ้ยมันเวล6แล้ว โอเค นี่เราให้มันไปก่อน ปึ๊บเราก็ค่อยรอบเข้าไปหน่อยนะ เนี่ย โอเคเสร็จแล้วมันจะยิงตัวนั้น แล้วเสร็จมันจะยิงเรานะฮะเราก็กลับนี่ฮะ สเต็ป นะมันจะใช่สเต็ป โอเคเราก็ลุยเลยลุยนะ ลุยเสร็จ นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเราช่างกล้านะฮะนี่ครับเราจะเอาลอยป้อมแล้ว โอเคลุยยอลุย นะครับเราลุยนะฮะลุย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  โอเคครับเราจะลุยนะ วันนี้ยังไม่เกิดการ first blood นะฮะโอเคจะเรียบร้อยนะฮะ ได้1,000 กว่าบาทโอ้โห โอเค ตอนนี้เรากลับ ครับจริงๆน้องมีนกนะครับมันจะได้ส่งไกลๆได้นะแต่ผมไม่ซื้อนะฮะ โอเค ตอนนี้ดับโปกำลังจะกำเนิดนะฮะ มันเวล7นะเราเวล5ออกเดิมๆเราโหด เราจะไปบุกเลยนะ คอยดู เวล5กับเวล7นะจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้ นะ เอาคิวให้ โอเคตอนนี้เราก็ ฝากไว้กัน โอเคเราก็ใช้ มาทางนี้ โอเคนี่ครับ เราก็มาลอยแม่งเลยครับ นะฮะนี่ครับนี่ครับเรามาลอยฮะลอยลอย อุ้ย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 โดนท่าอุ้ยอุ้ย อย่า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 เพิ่งตายอุ้ยเฮียโดน first blood นั่นไงเห็นไหม เห็นไหมมันกลับบ้านเลยครับ first blood ทีมันกลับบ้านเลย โอเคมันได้ประมาณ400กว่านะ โอเคมันก็เทพไปแล้วฮะ บอกแล้วเล่นอ่อน โอเค เมื่อกี้มันโดนท่าอะไรมันไม่รู้นะมันแบบ เอา หมดท่า โอเคนะเราต้องไปเก็บ เรามาทางนี้ดีกว่า รู้สึกจะเยอะดี นะครับก็ตอนนี้ก็สถานการณ์พลิกแปลกนะคือ โดนมัน first blood นะฮะไม่น่าไปท้ามันเลยนะครับก็ มันเก่งกว่านะฮะ โอ้ย โอเคนะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วโอเคเราตอนนี้เรารีบเก็บตังค์นะครับเพราะว่ามันจะเทพละ โอเคนะครับก็นี้ เอ้ย เราเครียดแล้วฮะ มันเวลกาผมไม่ว่าอะไรเงี้ย โอ้ โอเค มาแล้วครับ ไปซื้อกล่องกลับมาครับมันได้รองเท้าวิ่งมาแล้วเป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ นี่แหละนี่ครับ คือถ้าไม่ได้หลัก ตัวนี้เลยนะฮะ มันมีแค่นะครับ เราค่อยเทปที่หลังก็ได้โอเคเราเก็บตังค์กันนะเก็บตังค์ครับนี่คือการเก็บตังค์ มันยังไงก็ช่างนะครับตอนนี้เรา เก็บตังค์กัน นะครับ เก็บตังค์อย่างเดียวครับเก็บตังค์ครับ เก็บตังค์ครับ เก็บตังค์ครับนี่ครับเก็บตังค์อย่างเดียวครับ โอเคครับ โอเคตอนนี้เราก็เก็บตังค์นะฮะ
Our allies' town needs help.
สักพัก เราจะเจอป้อมมันนะฮะอันนี้ครับมันจะไปแล้ว โอเคนะตอนนี้มันแบบ ยังไม่สนใจอีกก้านหนึ่งฮะมันยังไม่รู้ ถ้ามันรู้เมื่อไหร่ก็เสร็จ นี่ฮะลัดคิวลัด เรียบอุ้ยอุ้ย อุ้ยไปไหน เดี๋ยวผมจะไปลอยในคลิปเฮ้ยผมจะไปฆ่าคลิปในป่านะฮะ คลิปในป่า แนวไหนวะ อย่างนี้ เนี่ย
Our allies' town needs help.
เนี่ยป้อมตรงกลางไปเรียบร้อย แต่เราไม่สนนะฮะเราเก็บตังค์ ชีวิตเราคือการเก็บตังค์ นะครับ ผมเล่นอย่างนี้ก่อนนะฮะเก็บตังค์นะฮะ เนี่ยเราก็กลับนะฮะกลับ โอเคนะฮะตอนนี้มันเวลอะไรนะ เวล60นะครับ
Our allies' town needs help.
มาที่หนึ่งหน้าป้อมแล้ว โอเค เนี่ยครับอย่างแรกนะครับ เราต้องทำอะไรมันนะฮะ ให้มันเลือดเท่าไหร่ เลือด นี่เลือดนะใช่ไหม โอเคนะฮะนี่ครับ เราจะไปเล่นอย่างนี้นะฮะ ไอเดซี่อยู่นะวะ นะแล้วก็เปิดหมอครับแล้วก็รีบตีครับตีครับตีครับเราวิ่งก่อนนะตาย นี่ครับถ้าไม่ตายล่ะ โอเค ทีนี้เราโอ๊ยโอ๊ย เข้าป้อมกันเข้าป้อม โอเค